หอมๆเลยทุกคน หอมใบยี่หร่าครับ พริกแห้งทุกคนผัดกะเพราไข่ครับทุกคน ใส่ใบยี่หร่าพี่ๆกินข้าวกัน โอเคครับเป็นอันเสร็จควันขโมงเลยทุกคนแห้งๆเลยครับผัดกะเพราไข่ใส่ถั่วฝักยาวแล้วก็ใบยี่หร่าครับเป็นพริกแห้ง สวัสดีทุกคนนะครับ ผัดกะเพราไข่ ใส่ถั่วฝักยาวใส่ใบยี่หร่าพี่ๆหอมๆเลยครับทุกคน คล้ายๆหมูเหมือนกันนะถ้าผัดแต่ ผัดแห้งๆเลยทุกคน โอเคครับ น่ากินเหมือนกันทุกคน นะครับใส่ใบยี่หร่าแล้วทุกคนหอมๆเลยผัดพริกแห้ง ตักใส่จานครับกินได้ ข้าวพี่พี่ เพื่อนครับพริกแห้งครับใส่ลงไป ทุกคน นี่ผัดกะเพราไข่นะครับใส่ถั่วฝักยาว ผัดข้าวทุกคนโอเคครับได้ละหอมแล้วพี่พี่ไข่ครับทุกคน ตัวฝักยาวครับทุกคนหั่นเป็น เป็นแว่นเล็กๆ นะครับ น้ำล้างครกเลยทุกคนทำได้ อยู่บ้านๆครับเปิดตู้เย็นมีอะไรทำกินกันทุกคน มีไข่ครับถั่วอยู่ น้ำปลาพี่ รสครับ โดยชอบ น้ำเปล่าเล็กน้อยทุกคน แล้วผัดได้ถั่วสุก ผัดกะเพราไข่ใส่ถั่วฝักยาวพี่พี่ สวัสดีทุกคนนะครับ อย่าลืมง่ายๆพี่ ซอสหวานครับ เพิ่มสีสันหน่อย จะน่ากิน เร่งแก๊สเลยพี่พี่ โอเคครับผัดให้ถั่วสุกแบบพี่พี่ น่ากินเหมือนกันครับผัดกะเพราไข่ใส่ถั่วฝักยาวทุกคน ผัดกับพริกแห้งพี่พี่หอมๆเลยทุกคน ใส่เป็นใบยี่หร่าพี่พี่ ตามด้วยพริกครับทุกคนเอาไป ตอนนี้ก็เสร็จแล้วทุกคน ใบยี่หร่าครับพี่พี่ ใส่ใบกะเพราก็ได้ครับทุกคนใส่ใบยี่หร่านะ เพื่อความเผ็ดร้อนทุกคน มาครับผัดกะเพราไข่ พริกแห้งทุกคน ใส่ถั่วฝักยาวแล้วก็ใบยี่หร่าพี่ หอมๆเลยทุกคนกินข้าวกัน น่ากินมากๆครับทุกคนนี่